Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ ArponStation ค่ะ วันนี้นะคะเมนูก็จะเป็นผัดพริกแกงไก่นะคะ แต่ไก่นะคะวันนี้นะคะจริงๆแล้วพรอยากหาเป็นไก่บ้านนะคะเพื่อมาผัดพริกแกงให้แบบเนื้อแน่นๆนะคะ แต่ปรากฏว่า แม่ค้ารถกับข้าวนะคะเขาแนะนำเป็นไก่ปลดระวางค่ะทุกคนเขาบอกว่าไก่ปลดระวางเนี่ยนะคะ เขาจะเนื้อแน่นแต่ว่าไม่เหนียวเท่าไก่บ้านนะคะพรก็เลยเลือกน้องเขาลองมาแกงดูนะคะ วันนี้นะคะการผัดของพรเนี่ยพรจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ แต่ใช้เป็นกะทิแทนนะคะ อย่างแรกเราใส่กะทิลงไปในกระทะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอกะทิเริ่มเดือดร้อนนะคะ ก็ใส่พริกแกงแล้วก็กะปิลงไปนะคะ ผัดให้พอหอมนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาแห้งไปเราก็ค่อยๆหยอด กะทิลงไปนะคะ กะทิวันนี้ใช้กะทิกล่องนะคะ แล้วก็พออ่ะพริกแกงมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ปลดระวางนะคะ ซึ่งเราหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ วันนี้ให้แม่ค้ารถกับข้าวเขาหั่นให้ด้วยนะคะ ก็ชิ้นไม่ใหญ่มาก แล้วก็ใดๆแล้วพอเลือกใช้เป็นล้างเกลือ ล้างน้ำเกลือหลายๆครั้งนะคะ เหมือนเดิมนะ เพื่อลดความคาวค่ะ พอเราผัดจนเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าแห้งไปเราก็หยอด กะทิลงไปนะคะ สังเกตว่านะคะ น้ำแกงมันจะไม่มีความเยิ้มเหมือนกับอ่าเราใส่น้ำมันพืชนะคะ เราเลือกเป็นกะทิแทนก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้ผักเลือกใช้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวก็ผัดพอแค่สลบนะคะ เนี่ยค่ะ เราผัดก็คือวันนี้ก็ เมนูที่ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนหน่อยนะคะ เครื่องปรุงวันนี้เลือกใช้เป็นนำ้ปลาอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะ ถ้าน้ำเขาแห้งไปหรือว่ามีความแห้งเกินไปนะคะ เราก็หยอดกะทิลงไปนะคะ แทนการเติมน้ำหรือน้ำมันนะคะ เพราะว่าไก่เนี่ยคือน้ำมันเขาน้อยอยู่แล้วนะคะ ก็เลือกใช้เป็นกะทิแทนนะคะ แล้วก็หลังจากเขาเริ่มสุกเราก็ฉีกใบมะกรูดใส่ นะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ชวนรับประทานด้วย นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ ใบมะกรูดเหมือนเดิมค่ะ มะกรูดริมรั้วนะคะ แล้วก็ ใบจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่รับรองได้ว่าหอมเลยทีเดียวละค่ะ นะคะ เมนูวันนี้เราอาจจะทานคู่กับไข่เจียวก็ได้นะ ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็ไข่เจียวนะคะ ตักข้าวสวยมารอเลยนะคะ เรียบร้อยพร้อมสับนะคะ ง่ายๆ เมนูวันนี้แล้วก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวนะคะ ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่แสนอร่อยของครอบครัวนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ